สวัสดีครับ มาพบกันแล้วนะครับใน channel นายไข่ต้มนะครับ วันนี้เราจะมาทำข้าวคั่วไว้ใช้กันนะครับ ข้าวคั่วนะครับสามารถนำไปปรุงอาหารได้หลายเมนูเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลาบน้ำตกซุปหน่อไม้นะครับ หรือแม้กระทั่งน้ำจิ้มแจ่วนะครับ โอเคครับ เรามาดูวัตถุดิบกันนะครับว่าใช้อะไรบ้างนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับคือข้าวสารเหนียวนะครับ หรือข้าวเหนียวนั่นเองนะครับ สูตรของผมจะใช้เป็นข้าวเหนียวล้วนๆนะครับ ซึ่งบางสูตรเขาจะใช้ข้าวเหนียวผสมกับข้าวเจ้านะครับ ข้าวเหนียวนะครับจะใช้เป็นพันธุ์ไหนก็ได้นะครับ จะเป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับ ข้าวเหนียวก็ขอแล้วแต่นะฮะ พันธุ์ไหนก็ได้นะครับ นำมาทำเป็นข้าวคั่วได้นะครับ ต่อไปนะครับก็คือใบมะกรูดหั่นหยาบนะครับ ข่าหั่นหยาบนะครับ แล้วก็ตะไคร้ซอยหยาบนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ แล้วก็ตั้งกระทะนะครับอ่าฮะ แล้วก็ใส่ข้าวลงไปเลยนะครับ ข้าวเหนียวของเราที่เตรียมเอาไว้นะครับ ใส่ลงไปในกระทะเลยนะครับ นะฮะ แล้วก็ใส่พวกเครื่องสมุนไพรของเรานะครับ ลงไปเลยนะครับ ตะไคร้ข่านะครับ แล้วก็ แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเปิดไฟเลยนะครับ เราจะใช้ไฟอ่อนนะครับ เราจะไม่ใช้ไฟแรงนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้ข้าวไหม้ได้นะครับ ของเราจะค่อยๆคั่วไปนะครับนะครับ ย้ำนะครับ เราจะใช้ไฟอ่อนนะครับ เราไม่ใช้ไฟแรงเนาะ เพราะว่าถ้าใช้ไฟแรงปุ๊บเนี่ยนะฮะ ข้าวเราจะไหม้ได้นะครับ เราจะค่อยๆคั่วไปนะครับ จนกระทั่งข้าวออกสีน้ำตาลเหลืองๆนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับสำหรับการที่เราเอาข้าวไปล้างนะฮะ แล้วเรามาทำการคั่วนะครับ ของเราไม่ต้องกังวลนะครับว่าข้าวเราจะชื้นหรือว่าอะไรนะฮะ เพราะว่าเวลาเราเอามาคั่วเนี่ยนะฮะ ความชื้นในข้าวก็จะระเหยออกไปนะครับ แล้วก็จะแห้งนะครับ อันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ ล้างได้นะครับ ควรที่จะล้างด้วยนะครับ เพื่อที่จะเอาสิ่งสกปรกนะฮะ ที่อยู่ในข้าวนะฮะ บางทีเราก็ไม่รู้นะฮะว่าขั้นตอนหรือกระบวนการของข้าวที่เราเอามาใช้เนี่ยฮะ ผ่านอะไรมาบ้างนะครับ และอย่างหนึ่งนะฮะ บางทีอาจจะมีมอดนะฮะ เราควรที่จะล้างดีกว่านะครับการทำข้าวคั่วนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ เราอย่าใจร้อนนะครับ จะไปเร่งไฟให้มันร้อนเพื่อที่จะคั่วให้เสร็จไวๆนี่ไม่ควรทำเลยนะครับ เพราะว่าเราจะต้องปล่อยให้ข้าวเนี่ยนะครับ แห้งไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่ง เอ่อ เปลี่ยนสีเป็นออกสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาล สีเหลืองๆ สีน้ำตาลนะฮะ คล้ายๆกับข้าวเปลือกอะฮะ อันนั้นโอเคนะฮะ ดังนั้นช่วงนี้อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ ใจเย็นๆนะครับ การที่เรานำพวกตะไคร้นะครับข่านะครับแล้วก็ใบมะกรูดเข้ามาคั่วด้วยนะฮะเพราะว่าอะไรนะครับเวลาเราคั่วเนี่ยนะครับ น้ำมันหอมระเหยจากพวกสมุนไพรพวกนี้นะฮะจะเข้าไปเคลือบตัวข้าวนะครับทำให้ข้าวคั่วของเรามีกลิ่นหอมนะครับอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับ ดังนั้นเวลาเรานำข้าวคั่วมาใช้นะครับกลิ่นหอมของพวกสมุนไพรนี้ก็จะอยู่ในข้าวคั่วนั้นด้วยนะครับเพิ่มความหอมให้กับข้าวคั่วของเรานะครับ ตอนนี้ข้าวเริ่มจะเปลี่ยนสีแล้วนะฮะ สังเกตได้นะครับ จะออกเป็นสีเหลืองๆนิดๆแล้วนะฮะ จากขาวๆเมื่อกี้นี้นะครับ กลิ่นก็กลิ่นสมุนไพรนะครับตะไคร้ข่าใบมะกรูดก็ เริ่มออกมาแล้วนะฮะอันนี้ อย่างที่บอกนะครับข้าวคั่วนะครับเอาไว้ใช้ปรุงอาหารได้หลายเมนูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลาบน้ำตกซุปหน่อไม้นะครับ เอ่อน้ำจิ้มต่างๆน้ำจิ้มแจ่วนะฮะหรือแม้กระทั่งแกงนะครับก็สามารถนำข้าวคั่วไปผสมปรุงเป็น อาหารได้นะครับ เสน่ห์ของข้าวคั่วก็คือความหอมนะครับทำให้อาหารมีรสมีกลิ่นหอมนะครับชวนรับประทานนะครับ สังเกตดูนะครับตอนนี้พวก ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับเริ่มแห้งแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ จะเริ่มแห้งไปพร้อมๆกับ ข้าวนะครับที่กำลังจะเปลี่ยนเป็นสี น้ำตาลออกเหลืองๆนะครับ จริงๆแล้วนะครับการทำข้าวคั่วไว้ทานเองก็ดีนะครับเพราะว่า เวลาเราไปซื้อเขาเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำมานานขนาดไหนนะครับอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องความสะอาดอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามีเวลานะครับเราก็ทำเก็บเอาไว้ใช้นะครับทำทีละน้อยครับไม่ต้องทำเยอะนะเพราะว่าข้าวคั่วนี่เวลา เอ่อเก็บนะฮะก็เก็บได้ประมาณสักสองอาทิตย์นะครับ หรือไม่เกินเดือนนะฮะถ้าเกิดเก็บดีๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเก็บไว้นานๆนะครับกลิ่นข้าวคั่วก็จะหายไปนะฮะแล้วก็อาจจะมีความชื้นนะฮะ เกิดเป็นเชื้อราเชื้อราได้นะครับอันนี้ก็ ควรทำแต่พอกินนะฮะสำหรับในระยะสั้นๆนะครับถ้าเกิดบ้านไหน ทำอาหารที่ต้องใช้ข้าวคั่วนะครับก็ ทำไว้ทานเองก็ดีครับ ข้าวเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลืองค่อนเข้มแล้วนะฮะส่วนพวกสมุนไพรนะครับ ขิงเออไม่ใช่ครับข่าใบมะกรูดนะครับแล้วก็ เอ่อตะไคร้นะครับเริ่มแห้งเริ่มกรอบดีแล้วฮะอันนี้ สีออกเหลืองแล้วนะครับตรงนี้ โอเคครับ เราได้ข้าวคั่วเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็ จะปิดไฟเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ผึ่งมันเอาไว้นะครับ ให้เย็นนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาปั่นกันนะครับ บางคนก็จะตำก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะปั่นเอานะ สังเกตดูครับ สีข้าวจะออกสีเหลืองๆน้ำตาลน้ำตาลนะ ส่วนตัวที่เป็นสมุนไพรพวกใบมะกรูดตะไคร้แล้วก็ข่านี่ก็แห้งได้ที่เลยครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราคั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรานำข้าวมาใส่ภาชนะจะเป็นจานหรืออะไรก็ได้นะครับ หรือจะเป็นถาดก็ได้นะครับ เอามาผึ่งเอาไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้ข้าวที่คั่วเนี่ยฮะเย็นนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตำหรือมาปั่นกันนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราผึ่งข้าวคั่วได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ข้าวเริ่มเย็นตัวลงนะครับ ตอนนี้เราสามารถที่จะนำไปปั่นหรือนำไปตำได้นะครับนะครับ เอ่อเราจะปั่นพร้อมกับหรือตำพร้อมกับสมุนไพรต่างๆที่เราใส่ลงไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบมะกรูดนะครับ ตะไคร้นะครับ แล้วก็ข่านะครับ เพื่อเพิ่มความหอมให้กับข้าวคั่วของเรานะครับ แล้วก็เรื่องของรสชาติด้วยนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มปั่นกันเลยนะครับ โอเคครับ เราก็ใส่ข้าวลงไปเพื่อปั่นเลยนะครับ ข้าวคั่วที่เราปั่นนะครับ จะปั่นละเอียดหรือปั่นหยาบก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะครับ บางคนชอบกินแบบกรุบๆหน่อยก็ปั่นหยาบนะครับ บางคนชอบละเอียดก็ปั่นตามที่ต้องการเลยนะครับ โอเคนะครับ เราเริ่มปั่นเลยนะครับ เรียบร้อยครับ ข้าวคั่วของเรานะครับ โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปั่นนะครับนะฮะ เราจะได้เป็น เอ่อ ผมจะปั่นประมาณหยาบๆนะฮะ แล้วก็ออกมาทางละเอียดนิดๆนะครับ จะไม่หยาบเกินไปแล้วก็ไม่ละเอียดเกินไปนะครับ เพราะว่าเวลาทานนะครับ ผมชอบทานแบบให้มันมีกรุบๆนิดๆนะครับ <laughs> เกิดความจะได้รู้สึกว่าเออเราเราได้กินข้าวคั่วนะฮะ ส่วนเรื่องความหอมนะครับ อันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ เอ่อ หอมทั้งสมุนไพรนะครับ แล้วก็หอมทั้งตัวข้าวนะครับ หอมมากเลยนะครับ ตอนนี้ หอมจริงๆครับ โอเคนะครับ หลังจากนี้นะครับ เราก็นำข้าวคั่วนะครับ เก็บใส่ภาชนะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขวดนะฮะ เป็นพลาสติกก็ได้นะครับ หรือเป็นแก้วก็ได้นะนะครับ นะครับ เพื่อที่จะเก็บไว้ใช้นะฮะ นานๆนะครับ โอเคครับ ขวดของผมก็จะเป็นขวดแก้วเนาะ เดี๋ยวผมจะใส่ขวดแก้วนะครับ แล้วก็ตักใส่เลยนะครับ นี่ครับ นี่ฮะข้าวคั่วของเรานะฮะก็คือ ไม่ละเอียดแล้วก็ไม่หยาบเกินไปนะครับโอเคนะครับ ตักใส่ขวดเลย นะครับ อย่างนึงนะครับถ้าเรามีตัวซิลิก้าเจลนะครับควรจะเอามาใส่ในขวดด้วยนะเพราะว่าเพื่อที่จะช่วยในการดูดความชื้นนะครับแล้วก็ จะรักษาตัวข้าวคั่วให้เก็บไว้ได้นานๆนะครับซึ่งโดยปกติแล้วนะครับข้าวคั่วก็สามารถเก็บได้ประมาณสองอาทิตย์ถึงหนึ่งเดือนนะครับเพราะว่าถ้าเก็บมากนานไปกว่านั้นแล้วเนี่ยกลิ่นอาจจะกลิ่นของข้าวคั่วอาจจะ น้อยลงหรืออาจจะหายไปนะครับดังนั้นแนะนำนะครับเวลาการแนะนำนะครับเวลาทำข้าวคั่วนะครับทำทีละไม่ต้องมากนะครับถ้าเกิดเราทำกินเองเนาะเพราะว่า ถ้าทำมากแล้วมันเหลือหรือว่ามันต้องใช้เก็บไว้นานเนี่ยมันก็ กลิ่นก็จะไม่หอมนะครับและอย่างหนึ่งเรื่องของความชื้นเนี่ยนะครับถ้าเราเก็บไม่ดีนะฮะหรือปิดไม่ดีนะฮะมีความชื้นเนี่ยข้าวเราจะมีเชื้อราได้นะครับก็เป็นอันตรายกับตัวเราเองด้วยนะครับโอเคครับ เรียบร้อยนะครับข้าวคั่วของเราแล้วนะครับเสร็จปุ๊บเราก็เก็บปิดใส่ฝาให้สนิทนะครับแล้วเราก็เก็บเอาไว้นะครับเอาไว้สำหรับปรุงอาหารนะครับอย่างอย่างที่บอกครับไม่ว่าจะเป็นลาบน้ำตกซุปหน่อไม้นะครับน้ำจิ้มแจ่วนะครับเราก็ใช้ข้าวคั่วของเราเนี่ยแหละฮะปลอดภัยนะครับทำทานนะครับขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับยังไงช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆต่อไปในอนาคตนะครับขอบคุณนะครับ